จุ๊บเป็ดจุ๊บ นู่นไกลๆนู่นอีกตัวหนึ่ง อ่ะราคาเท่าไหร่ออกซิเจนตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ถ้าไอตัวนี้ผมจำไม่ได้แต่ถ้า สามสี่ห้าพันมันเหมือนจะแพงหน่อยแต่ว่าระยะการใช้งานน่ะ นานมากและที่สำคัญคือแรงมากมันจะแรงกว่าออกซิเจนแบบทั่วไปที่เพื่อนๆใช้กันอันเล็กๆตามบ้านอะไรเงี้ยอันนี้คือสำหรับบ่อแบบสิบคูณสิบ ยี่สิบคูณยี่สิบเมตร ใครเห็นอะไรบ้างไหม ต่อกับโซลาร์เซลล์ได้ไหมได้ครับถ้าเพื่อนๆทำโซลาร์เซลล์แล้วแล้วมีไอตัวอินเวอร์เตอร์นะต่อได้ แต่ว่าแบตเตอรี่มันก็ต้องไอ้นี่หน่อย เห็นอะไรบ้างไหม น่ากลัวมาก อันนี้ก็น่ากลัว ผม ดูแล้วผมเคาะๆนะผมไม่ไม่ได้ดูแล้วไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้อยู่อ่ะบ้านพวกนี้ เหมือนเรา เตรียมแผนสุดท้ายของชีวิตที่เตรียมไว้เป็นสิบปีนะก็คือว่า พอถึงเวลาจริงอ่ะเลือกเลือกหลังที่เรารู้สึกว่า อยู่แล้วสบายใจแล้วก็ ใช้ทุกหลังที่ปล่อยทิ้งอะไรอย่างเงี้ย มาเป็น ให้ คนเช่าทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยก็จะได้สบายเดินเป็นอาแปะ รอบๆที่เนี่ยผม ลานจอดรถผมอย่างนี้เยอะมากนะแบบหลายที่มากอะ่ะแล้วของเราเนี่ยคือเป็นลานจอดที่ เหมือนคนรวยมากครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมผม ผม